ไหนเมื่อคืนนี้มีใครไปส่งทัพนักตบลูกยางสาวไทยบินไปคัดโอลิมปิกที่โปแลนด์บ้างคะ โอ้โห ดึกเลยนะ เมื่อคืนนี้สำหรับทัพสาวไทยนะ ออกเดินทางนะคะ เมื่อวานเมื่อคืนนี้ตอนตีสองครึ่งโดยเราจะบินไปที่โดฮาประเทศกาตาร์ก่อนนะคะ แล้วก็ต่อเครื่องกาตาร์แอร์เวย์เนี่ยไปที่ประเทศโปแลนด์ หลังจากนั้นเราก็ต่อรถบัสด้วยนะไปสู่ที่เมืองที่พักนะคะนั่นก็คือเมืองวูชใช้เวลารวมๆนะคะ ก็เกือบ สิบแปด สิบเก้า ชั่วโมงเลย ถือว่าเร็วที่สุดจากการแข่งขันระดับโลกรายการใหญ่ที่ผ่านมาที่จัดที่โปแลนด์ในในตอนนั้นนะ เออ อันนี้เร็วกว่าเดิมเยอะ โค้ชด่วนพูดว่าอะไรก่อนออกเดินทางบ้าง ทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้กล่าวนะคะว่าการเตรียมทีมณเวลาเนี้ยดีกว่าเดิม เราได้ทบทวนจากรายการชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมา เราก็ยังคงต้องไปฝึกซ้อมต่อที่โปแลนด์อยู่นะ ต้องยอมรับว่าสายของเราค่อนข้างแข็งแกร่ง สายของเรามีใครบ้างทุกคน เจ้าภาพโปแลนด์ เยอรมนี อิตาลี สโลเวเนีย สหรัฐ เกาหลีใต้ โคลอมเบียค่ะ หนักๆก็น่าจะรู้อยู่ก็น่าจะเป็นโปแลนด์ อิตาลี สหรัฐ เยอรมนีเนี่ยหนักเกาหลีจะมาหนักไหมเนี่ยรอบนี้โค้ชด่วนก็ยอมรับนะคะว่าสายของไทยเนี่ยสายเนี้ยชื่อที่ได้อ่านไปค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ละทีมคือมีดีกรีที่เหนือกว่าเราทุกทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสหรัฐเยอรมนี อิตาลี โปแลนด์อย่างเงี้ยเหนือกว่า แต่เราก็จะสู้ไม่ถอยโค้ชพูดอย่างนี้ค่ะ เราจะสู้จนหยดสุดท้ายเพราะมันก็เป็นความหวังของเราเช่นกัน นักกีฬาก็ต้องเต็มที่ในทุกนัด เติมศักยภาพที่มีออกมาให้เต็มร้อย ส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันมันก็อีกเรื่องก็ค่อยๆว่ากันไป เตรียมความพร้อมสู้ในแต่ละวันแต่ละนัดให้ดีที่สุด อุ๊ยชอบประโยคนี้จัง ที่บอกว่าแต่ละทีมก็มีดีกรีเหนือกว่าไทยทั้งนั้นแต่เราก็จะสู้ไม่ถอยสู้จนหยดสุดท้าย เพราะมันก็เป็นความหวังของเราเช่นกัน คือก็ถูกที่โค้ชพูดนะคะ เกมกีฬาเรื่องรูปแบบเกมอะไรอย่างเงี้ย ค่อยว่ากันไปทีละนัดทีละนัดว่านัดนี้เราจะมาประชุมเกมเพื่อปรับเกมยังไงในการแข่งกับเยอรมนีในการแข่งกับสหรัฐ แต่สิ่งที่นักกีฬาจะต้องมีในตัวนะตอนนี้คือสภาพร่างกาย สภาพจิตใจล้วนๆเลย เหมือนแบบประเด็นว่าอยากกดดันตัวเองเท่าไหร่มาเพื่อพร้อมที่จะชนะก็พอ <laughs> แบบนี้กดดันไหมในด้านของนักกีฬานะคะ ตัวผู้เล่นทางโค้ชด่วนก็กล่าวนะคะว่านักกีฬาเดินทางไป สิบห้า คน ตอนนี้ก็ยังไม่ตัดตัวให้เหลือ สิบสี่ คนนะ เราก็ต้องดูความสมบูรณ์ของทุกคนก่อน เราคงจะไปตัดตัววันสุดท้ายก่อนแข่งในการยืนยันอีกที เป็นเรื่องที่ดีที่ได้นุสรากลับมาร่วมทีมก็จะได้อีกมุมมองในเรื่องของการเล่น นักกีฬาได้รับประสบการณ์จากคนที่มีประสบการณ์ก็จะซึมซับได้เร็วขึ้นอีกอย่างศักยภาพของนุสราเองก็มีความพร้อมอยู่แล้วสามารถเล่นได้เราก็อาศัยส่วนนี้ว่าเขาอ่ะจะผสมผสานกับทีมได้มากน้อยขนาดไหนก่อนตัดสินใจอีกครั้งในวันสุดท้ายคือโค้ชด่วนจะพูดประมาณว่าเนี่ยเวลาที่เราไปที่โปแลนด์นะเราเหลืออีกสี่วันนะทางนุสราต้อมคำก็จะมาร่วมซ้อมกับทีมแล้วก็ดูในสี่วันนี้เนี่ยแหละว่านุสราต้อมคำอ่ะเข้าขากับระบบในทีมมากน้อยแค่ไหนเอ๊ะแล้วโค้ชก็จะประกาศก่อนตัดสินใจนะคะในวันสุดท้ายก่อนการแข่งวันเดียววันสุดท้ายเนี่ยโอ้โหโค้ชจะมาดูนุสราสี่วันจริงๆหรอที่จริงดูมาหมดแล้วนะคะให้แฟนๆรอลุ้นกันแล้วกันนะคะว่าเซตเตอร์สองคนจะเป็นใคร มีสามคนที่ไปนะนุสราต้อมคำพรพรรณ เกิดปราชญ์และเอสิริมามานากิจนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะเพราะอย่างที่บอกโค้ชก็คงจะดูยันวันสุดท้ายจริงๆนะคะว่าใครเข้ากับระบบทีมมากที่สุดมาดูคร่าวๆกันดีกว่าค่ะว่านักกีฬาทีมไหนแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าโหดที่สุดทีมแรกที่เราจะเจอนะคะก็คือเยอรมนีนะเยอรมนีตอนนี้ไร้สาวออตมันนะเพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บในการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปนะคะสาวออตมันเนี่ยสาวเยอรมนีมือสังหารทั้งลูกเสิร์ฟลูกตบ เราไม่เจอเขานะคะเราน่าจะไป ไปเสียกับเยอรมนีน่าจะบอลเร็วของสาวไวเซลอะทุกคนที่หน้าบล็อกสูงๆน่ารักเหมือนตุ๊กตาแต่ฝีมือโหดและทีมต่อไปที่จะเจอก็คือสหรัฐอเมริกานะคะต่อกันเลยนะเยอรมนีแล้วก็ต่อด้วยสหรัฐเลยสหรัฐก็หู มีทั้งตัวตบมือสังหารแอนเดรดูนะคะรวมไปถึงโรบินสันผู้เล่นสหรัฐที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วค่ะโอ้โหสหรัฐนี่ก็ต้องยอมรับว่าร่างกายเหนียวอึดบึกทนทีมต่อไปที่จะเจอก็คืออิตาลีนะคะเว้นหนึ่งวันแล้วก็มาแข่งกับอิตาลีการแข่งขันครั้งนี้ไม่มีอีโกนูนะที่ได้ทำคลิปไปใครได้ฟังแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนฟังนะคะว่ารายชื่ออีโกนูนะคะรอบนี้ก็มีตัวเก๋าอย่างดาเนซี่ซิลล่าเหมือนเดิมมาคุมน้องๆนะคะก็รอลุ้นเหมือนกันนะกับอิตาลีเพราะว่าเราแข่ง VNL กับเขาก็เกือบแล้วอะแข่งกันห้าเซตทีมต่อไปต่อเลยนะเจออิตาลีปุ๊บวันรุ่งขึ้นเจอโปแลนด์เลยนะเจ้าภาพโอ้โหอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นทีมที่ที่หนักนะแอดว่าเล่นกับโปแลนด์หนักทั้งหนักทั้งรูปแบบเกมของโปแลนด์ด้วยแล้วก็หนักทั้งสภาพแวดล้อมในสนามด้วยเพราะว่าทุกคนคงจะเห็นไปแล้วถ้าใครได้ดูนะคะเราเคยไปแข่งที่โปแลนด์แล้วแล้วเจ้าภาพโอ้โห กองเชียร์ในสนามเนี่ยคือหนักจริงๆคือหนักมากแต่ยอมรับว่าผู้เล่นโปแลนด์ก็คืออืมคือเก่งหนักแล้วก็เหนียวนะคะแรงโอ้รวมไปถึงรอบนี้แข่งกับเจ้าบ้านเขาก็รอลุ้นค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้สติเสียดเว้นหนึ่งวันค่ะเราจะมาแข่งกับสโลเวเนียนะคะอันนี้ไม่น่าพลาดนะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเราหลบบล็อกเขาได้ไม่น่าพลาดให้กับสโลเวเนียนะคะ ต่อไปเลยสโลเวเนียเสร็จวันรุ่งขึ้นเกาหลีใต้เกาหลีใต้นี่ก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดที่เกาหลีใต้จะมาแบบโดดเด่นจริงๆคือถ้าเกาหลีใต้จะมาใส่อะไรสักอย่างเข้ามาจริงๆนะ ก็ไม่น่าพลาดสาวไทยก็ไม่น่าพลาดเพราะว่าดูจากการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาเกาหลีใต้ก็พัฒนาขึ้นเยอะนะแอดก็ว้าวนะคะว่าแบบหูอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมากกว่านั้นไหมในการแข่งขันโอลิมปิกก็ต้องรอดูเพราะเพราะการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาเขาก็พัฒนาจาก VNL ที่เจอกันในตอนนั้นนะก็มากแล้วชิงแชมป์เอเชียก็มากขึ้นนะคะก็รอดูว่าคัดโอลิมปิกจะมีอะไรเสริมเข้ามามากกว่านี้หรือเปล่าก็ประมาทไม่ได้จริงๆกับเกาหลีใต้นะและนัดสุดท้ายเราก็จะเจอกับโคลอมเบียนะนี้ก็ไม่น่าพลาดนะคะแต่ว่าแข่งสามวันติดไงแข่งกับสโลเวเนียแข่งกับเกาหลีใต้และแข่งกับโคลอมเบียเลยก็นัดสุดท้ายโคลอมเบียอาจจะสาวไทยอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงแต่ว่าน่าจะสู้ไหวค่ะดังนั้นสาวไทยก็จะเจอทีมหนักตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะวันแรกเยอรมนีวันที่สองสหรัฐวันที่สามอิตาลีและวันที่สี่โปแลนด์รอลุ้นค่ะตอนนี้ก็ออกเดินทางไปที่โดฮากาตาร์ก่อนนะแล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องเพื่อไปวอร์ซอโปแลนด์นะคะแล้วก็นั่งรถบัสไปที่วูชนะขอส่งท้ายด้วยคำพูดของโค้ชด่วนสักนิดนึงนะคะอ่ะขอถามแฟนๆวอลเลย์บอลก่อนคิดว่าสาวไทยเนี่ยจะชนะทีมใหญ่ๆสี่ทีมเนี้ยคิดว่ามีโอกาสชนะทีมไหนมากที่สุดระหว่างเยอรมนีสหรัฐอิตาลีและโปแลนด์แอดถามแค่สี่ทีมนี้แล้วกันว่าสาวไทยพอจะมีโอกาสชนะสี่ทีมเนี้ยทีมไหนมากที่สุดไล่ลำดับกันลงมาให้หน่อยเยอรมนีสหรัฐอิตาลีโปแลนด์อ่ะขอส่งท้ายด้วยคำพูดของโค้ชด่วนนะคะที่ว่ายอมรับว่าสายของเราค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ละทีมมีดีกรีที่เหนือกว่าทั้งนั้นแต่เราก็จะสู้ไม่ถอยสู้จนหยดสุดท้ายเพราะมันก็เป็นความหวังของเราเช่นกันลุ้นนะคะอีกไม่กี่วันแล้วขอให้สาวไทยประสบความสำเร็จในการคัดเลือกโอลิมปิก สิบหก กันยาถึง ยี่สิบสี่ กันยาที่จะถึงนี้ด้วยค่ะรอชมรอเชียร์ไปพร้อมกับแอดค่ะอ่ะไล่ลำดับกันมาด้วยนะ